สวัสดีครับมาพบกับ ช่องเรื่องของผมบายช่างยอดนะครับในช่วงตำนานเล่าขานนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังไปพบกับ เรื่องเล่า5วัดไทยผีเฮี้ยนที่สุดนะครับ ไปชมกันนะครับว่า5อันดับวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องผีดุที่สุดในประเทศไทย เริ่มกันที่วัดที่1ครับ วัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตำนานวิญญาณเฮี้ยนณลานประหารวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์ เดิมชื่อว่าวัดเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา การประหารชีวิตอั้งยี่ที่วัดเมืองเมื่อปี 2391 สมัยรัชกาลที่ 3 นั้น เป็นข่าวดังไปทั่วหัวเมืองต่างๆบ้างก็รู้สึกสาสมใจบ้างก็รู้สึกสงสารและเกิดทุกเวทนา ศพอั้งยี่แต่ละศพเป็นผีหัวขาด และ นำถูกไปฝังไว้แบบไร้ญาติ ไม่มีใครกล้านำศพไปทำพิธีให้ถูกต้องตามประเพณี เพราะเกรงว่าอาจจะถูกประหารตามไปด้วย ข้อหาสมรู้ร่วมคิด จึงจำต้องปล่อยให้พ่อแม่ลูกและพี่น้องของตัวเอง ถูกตัดหัวไปต่อหน้าต่อตา ความตายอ้างยี่นั้นทุกข์ทรมานนัก จิตสุดท้ายก่อนสิ้นลมเต็มไปด้วยความกลัว มีอารมณ์โกรธแค้นชิงชัง ยามที่วิญญาณออกจากร่าง จิตจึงยึดอารมณ์ดังกล่าวเป็นที่ตั้ง จนนำพาไปยังทุกขติยภูมิ อยู่ในโลกของวิญญาณ ในภพภูมิที่ทุกข์ทรมาน แรงอาฆาตพยาบาทของความแค้นที่ฝังใจก่อนความตาย ทำให้วิญญาณแต่ละดวงไม่สงบสุข หาทางไปเกิดไม่ได้เพราะเป็นวิญญาณตายโหงที่ยังไม่ถึงเวลาตาย แต่ด้วยกรรมมาตัดรอน จำต้องตาย วิญญาณทั้งหลายจึงสิงสถิตอยู่ในวัดเมืองเต็มไปหมด วัดเมืองจึงขึ้นชื่อว่าเป็นวัดผีดุมานับตั้งแต่นั้น ด้วยกิตติศักดิ์ความเฮี้ยนที่เคยมีผู้พบเห็นอ้างยี่ ประสบหลายคนเล่าว่า เห็นคนจีนเลือดท่วมหัว หิ้วหัวเดินรอบวัด บางคนเป็นคนแขนขาดขาขาดไส้ไหลเดินโซซัดโซเซ ผอมเหลือแต่กระดูก สภาพอดอยากหิวโหย ไม่มีใครทำบุญไปให้เพราะญาติพี่น้องหรือคนรู้จักคงจะกลัวว่าถ้าจะนำเครื่องเซ่นไหว้ตามประเพณีจีนก็กลัวจะถูกจับอีก จนทำให้วิญญาณอดโซทรมาน จึงออกอาละวาดหลอกหลอนหนักขึ้นไปอีก เราก็ไปต่อกันที่วัดที่2นะครับ วัดสุวรรณารามบางกอกน้อย วัดสุวรรณารามเดิมเรียกว่าวัดทองสร้างสมัยกรุงศรีอยุธยาในสมัยกรุงธนบุรีเป็นสถานที่ที่พระเจ้าตากสิน ทรงมีพระราชดำรัสให้นำเฉลยศึกพม่าจากค่ายบางแก้วไปประหารชีวิต วัดสุวรรณารามริมคลองบางกอกน้อยก็มีเรื่องผีๆอยู่มากเช่นกัน วัดสุวรรณเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยา และเมื่อมาถึงสมัยกรุงธนบุรี บริเวณวัดแห่งนี้ก็ยังใช้เป็นลานประหารชีวิตเฉลยพม่าในการตัดคอ ซึ่งก็มีเรื่องเล่ากันว่า มีคนเคยเห็นร่างของผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ นุ่งผ้าโจงกระเบน แต่ไม่มีหัว มายืนอยู่ให้เห็น ส่วนสถานที่ที่นำศพเหล่านั้นมาฝังก็คือบริเวณที่เป็นวงเวียนสนามวัดสุวรรณาราม และลานวัดสุวรรณารามในปัจจุบัน ที่เชื่อว่าบริเวณนี้เป็นสถานที่ที่เคยฝังศพ เนื่องจากว่าเมื่อครั้งมีการขุดปรับแต่งพื้นที่บริเวณนี้ก็มีคนพบกระดูกคนอยู่มากมาย มีเรื่องเล่าว่า มีคนเคยพบเห็นกระดูกท่อนขาหรือท่อนแขนก็ไม่ทราบแต่ก็มีกำไลทองคล้องอยู่ แสดงว่าเจ้ากำไลนั้นน่าจะเป็นทหารพม่า ระดับนายกองชั้นผู้ใหญ่พอควร คนที่ขุดเจอกำไลก็เอาไปขาย นำเงินมาซื้ออาหารให้ภรรยาที่กำลังท้อง แต่คืนนั้นก็ฝันเห็นทหารพม่ามาบีบคอ ทวงกำไลคืน และภรรยาก็เสียชีวิตแบบที่เรียกว่าตายทั้งกลม ต่อมาจึงมีการตั้งศาลเพียงตาไว้ที่บริเวณโรงเรียนวัดสุวรรณแห่งนี้ ที่น่าสนใจก็คือ หากใครที่มาไหว้ศาลแห่งนี้แล้วมองเข้าไปในศาลก็จะเห็นภาพวาดเป็นรูปของกองทหารพม่าไว้3รูป แทนที่จะมีเจเวกอยู่ด้านในแบบศาลพระภูมิทั่วไป คงเพื่อเป็นการระลึกถึงดวงวิญญาณของทหารพม่า ที่เสียชีวิตในอดีต อีกทั้งด้านหน้าศาลก็ยังมีพีระมิดเล็กๆตั้งไว้ด้วย โดยมีความเชื่อกันว่า สถานที่ตรงไหนที่มีความอาถรรพ์มากๆก็จะใช้พีระมิดสะท้อนสิ่งอาถรรพ์นั้นออกไป ส่วนวัดที่3ครับ วัดพระพาชัยกรุงเทพ อีกที่ต่อมาคือวัดพระพาชัย ย่านป้อมปราบศัตรูพ่าย มีวัดแห่งหนึ่งชื่อวัดพระพาชัยตั้งอยู่หลังวัดเทพศิรินทร์ ภายในมีโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในบริเวณวัด แต่เดิมวัดพระพาชัยมีชื่อเรียกว่าวัดโคกหรือวัดโคกอีแร้ง เดิมทีวัดนี้เป็นที่ประหารนักโทษเหมือนกับวัดสะเกต ศพที่ประหารแล้วจะถูกส่งออกมาด้านหลังวัดสะเกต บริเวณนั้นจึงถูกเรียกว่าประตูผี อย่างที่บอกนั่นแหละ พอประหารเสร็จ บางครั้งทางวัดก็จะปล่อยให้อีแร้งมากินศพที่ถูกประหาร บริเวณนั้นจึงมีอีแร้งชุกชุม ชาวบ้านจึงเรียกกันติดปากว่าวัดโคกอีแร้ง ต่อมาบ้านเมืองเจริญขึ้นมีการสร้างถนน ไม่ก็ขุดถนนแถวหน้าวัดพระพลาชัยเพื่อซ่อมแซม แต่เมื่อขุดลงไปทีไร ก็เจอแต่โครงกระดูกอยู่ใต้ดินเต็มไปหมดทุกครา ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 ตั้งกองเสือป่ารักษาดินแดนขึ้น ได้มีการซ้อมรบ พระองค์ได้มาพระพลาเสือป่าขึ้นที่นั่น ที่วัดโคกอีแร้ง การเวลาต่อมาวัดจึงเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดพระพลาชัย เรื่องราวสยองของวิญญาณคนตายที่วัดนี้ มีเล่าขานกันอยู่เนืองๆ ทั้งทั่วบริเวณวัดและในโรงเรียนพระพลาชัยด้วย เคยมีเด็กนักเรียนพบเจอสิ่งแปลกๆอยู่บ่อยครั้ง จนมาถึงยุคนี้เรื่องราวในอดีตก็ค่อยๆเลือนหายไปพร้อมๆกับกิตติมศักดิ์ความเฮี้ยนที่เคยมีก็ไม่ค่อยได้เห็นอีก วัดที่ 4 ครับ วัดปทุมคงคา สถานที่เฮี้ยนสุดท้ายคือสัมพันธวงศ์ วัดปทุมคงคาเป็นวัดโบราณสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา ต่อมาถูกทิ้งจนเป็นวัดร้างที่ห่างไกลผู้คน ดูวังเวงและน่ากลัว ในเวลาต่อมาได้ใช้เป็นลานประหารบรรดาชาติพระวงศ์หลายๆพระองค์ เรื่องเล่าของวัดนี้ยังคงมีเรื่องของต้นอโศกผีสิง ซึ่งเมื่อก่อนในวัดมีต้นอโศกอายุ100 ปี ตั้งตระหง่านอยู่ในวัด ชาวบ้านย่านนั้นเล่าว่า มีวิญญาณมาปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยๆในหลายๆรูปแบบ แล้วมักจะหายวับไปในต้นอโศก เรียกว่าเฮี้ยนจนชาวบ้านหวาดกลัวไม่กล้าเข้าวัด จึงถูกตัดโค่นในปีพ.ศ. 2495 เรื่องราวทั้งหมดจึงเงียบลงได้ จะว่าเป็นความสบายใจคลายระแวงของผู้คน ข่าวลือน่ากลัวนั้นจึงยุติลงก็น่าจะใช่ วัดสุดท้ายวัดสะเกต วัดสะเกตเป็นอีกที่ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี หากย้อนไปในสมัยรัชกาลที่ 1 ศูนย์รวมของชุมชน บ้านเรือนผู้คนจะอยู่ภายในกำแพงเมือง ส่วนด้านนอกกำแพงจะมีการทำนาหรือเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ ภายในกำแพงเมืองนี้ถือธรรมเนียมกันว่า หากมีคนเสียชีวิต ต้องขนศพออกไปเผาด้านนอกกำแพงเมือง และทางออกที่ใช้ขนศพออกไปก็คือประตูทิศตะวันออกของเมือง ซึ่งเมื่อระบุตามตำแหน่งก็คือ บริเวณใกล้สี่แยกสำราญราษฎร์ในปัจจุบันนั่นเอง ประตูนี้ถูกเรียกขานกันว่าประตูผี โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดโรคระบาดในพระนคร และเมืองใกล้เคียงในสมัยรัชกาลที่2โดยโรคหาหรืออหิวาตกโรคระบาดไปทั่ว ทำให้มีคนตายหลายหมื่นคน ศพจำนวนมากถูกลำเลียงผ่านประตูผี ไปยังวัดสระเกตซึ่งอยู่ติดกันเรียกว่า มีศพมากมายกองประเนินวัดไม่สามารถเผาหรือฝังได้ทัน จึงต้องขุดหลุมขนาดใหญ่แล้วฝังลงไปในหลุมเดียวกันคราวละมากๆแต่จำนวนศพที่มากเกินไป ทำให้ฝูงแร้งแห่กันมาจิกกินซากศพกันเป็นอาหาร ครั้นมาสมัยรัชกาลที่3และสมัยรัชกาลที่5ก็ยังเกิดโรคระบาดขึ้นซ้ำอีกวัดสระเกตก็ยังประสบปัญหาเผาศพไม่ทันเหมือนเดิม ทำให้กลายเป็นแหล่งหากินของฝูงแร้งที่มาจิกกินซากศพ จนมีคำเรียกว่า แร้งวัดสระเกตเกิดขึ้นในช่วงนั้นเอง ปัจจุบันไม่มีประตูผีให้เห็นกันอีกแล้ว อันเนื่องมาจากการตัดถนนบำรุงเมืองผ่านประตูผีและมีการรื้อถอนประตูเมืองและกำแพงออกไป ประตูผีจึงเหลือแค่ชื่อไว้ให้ระลึกถึง แม้ว่าภายหลังจะเปลี่ยนชื่อเรียกตามประตูผีมาเป็นสำราญราษฎร์เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็ตามแต่เชื่อว่า ชื่อประตูผีก็ยังเป็นชื่อเรียกติดปากของผู้คนจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งปัจจุบันก็กลายเป็นที่ของกินอร่อย ที่เต็มไปด้วยร้านดังอาทิร้านผัดไทยหอยทอดข้าวต้มเป็ดที่ทุกค่ำคืนจะมีคนมายืนรอซื้อกันอย่างคึกคัก ไม่เหลือความวังเวงน่ากลัวให้เห็นกันอีกแล้ว ทั้งนี้เชื่อว่าวัดเหล่านี้ บางคนเคยอาจจะได้ยินเรื่องราวมาบ้างแต่ยังไงก็แล้วแต่ วัดเหล่านี้ก็เป็นวัดที่เก่าแก่มานาน และมีความสวยอยู่ด้วยถ้าใครมีโอกาสลองไปเยี่ยมชมกันดูได้ ครับ ก็จบไปครับสำหรับ5วัดที่มีผีเฮี้ยนมากที่สุดในประเทศไทย นะครับชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเรื่องผมบายช่างยอดพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ